4แบบนะครับผมสุดท้ายมาจบที่แบบที่4นะครับมาพอกันครับว่าจะเป็นรูปแบบอย่างเนาะครับเนาะแบบแรกสามเหลี่ยม ขึ้นไปขึ้นมามันก็เนี้ยบ่อยเกินไปเนาะครับเนาะถึงจะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะกระจ่างเต้อเนาะแบบที่2เนาะลองแยกเป็นแผ่นแบบนี้ แผ่นเคป แต่ก็มันก็บ่ work ครับบ่ค่อยงามตัวใดเนาะรูปแบบที่3นี่แยกเป็นห่อม้วน <laughs> ห่อม้วนมันก็ง่ายเกินไปก็เลยมาจบด้วยแบบที่4นะครับผม เนี่ยให้มันน่ากินเนาะครับเนาะ เป็นรูปแบบถุงท้องเนาะนี่เนาะ
เป็นถุงทอง
เป็นปอเปี๊ยะถุงท้องเลยนะครับนี่ตอนนี้นะครับ <laughs> ลองมา 3-4 แบบนะครับผมสุดท้ายมาจบด้วยแบบที่4โอ้ สุดยอดครับผม นี่แฟนผมกำลังหอยนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้กึดได้นะครับผมว่ามีขึ้นช่ายนะครับผมไอ้มีใบขึ้นช่าย ก็เลยไปตัดใบขึ้นช่ายมาเอามาห่อมามัดคอร์สนี่นะครับ มัดคอร์สอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับผมซื้อหมูเด้งมาเลยครับเป็นถุง
หมูเด้ง
<laughs> คือมันหนุ่มนะครับไม่ต้องได้มาปรุงอย่างมากมาย
ปรุงแล้วใส่ได้
นี่ ใส่แค่ต้นหอมน้อยเดียว พอนะครับเนาะว่าเวลาเนี้ยออกมาแล้วขนมถุงท้องถุงท้องมาได้ก็ได้
เป็น
<laughs> มันเจอขนมเนาะมันเป็นอันเนี้ยอาหารทานเล่นเนาะครับเนาะเป็นแค่อาหารทานเล่นเนี่ย
อาหารทานเล่น
นี่ถุงท้องเนี่ยนะครับเนาะ ถ้าเขาอันเนี้ยถ้าเขา เอาไปทอดนะครับเนาะเดี๋ยวเขามาพอนะครับว่า มันจะหน้าตาน่ากินก็ครับแล้วก็กับ อันเนี้ยถ้าเขาเอาไปจิ้ม น้ำจิ้มไก่นะครับเนาะมันจะล้ำก็หรือว่าเขาจะเอาไปกับ จิ้มมายองเนสหรือว่าอย่างอี้ดี เดี๋ยวเขาต้องลองพอครับ
ว่าไหนเขา
<laughs> เดี๋ยวมาพอว่าน้ำจิ้มอันไหนมันจะเข้ากว่ากันนะครับเนาะแล้วก็มันจะล้ำกว่ากัน ครับ อันนี้กำลังมัสคอตอยู่นะครับผม มัสคอตให้มันแน่นๆนะครับ
คอส นี่นะคะก็
นี่ นะฮะก็ครับ พอป่านนั้นเนี่ยห่อเล่นๆเนี่ยพอมันบะเจขนมกินนะครับเนาะ พอมันจะเป็นของกินเนี่ย
แป้งแห้งเร็ว
เหมือนคล้ายๆกับของชำร่วยแล้วนะครับเนาะแบบนี้นะเนาะ <laughs> น่าฮักดีครับ แผ่นปอเปี๊ยะนี่ซื้อมาหลายวันแล้วเนาะครับเนาะ
โอ
อยู่กาในตู้เย็นนะครับเนาะก็เลย
้ หลายติดแล้วนะ
วันนี้ก็เลยเอามาห่อครับ
เจช่องปิดไว้
มาแจกช่องฟิตไว้ ซื้อมาจัดเมื่อละ บางแผ่นก็กรอบแล้วนะครับนี่นะครับ นี่บางแผ่นก็เนี่ยเป็นแข็งเป็นกรอบกระด้างแล้วนะเนาะ
แข็ง
ดู นะ มันต้องใส่
เนี่ยที่มันเป็นเจลงอ่ะ
ช่องธรรมดาก็ละ
มันต้องเจแข็งถ้าช่องธรรมดามันจะอยู่ประมาณ
แปลกเนาะ
มันแห้งเร็ว
เพราะว่าแกะแล้วเนาะครับเนาะ
มันโดนลม โดนลมแล้วมันแห้งเร็ว
แกะตอนที่ไทยอย่างวะ ไทยทำ
เออขนมจีบ
ที่ว่าขนมจีบ <laughs> ขนมจีบกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
กำลังเอามาเนี่ยกินทำไมเนี่ยนะพอละ แต่ก็สวยงามขนาดละตอนนี้ก็ห่อหมดแล้วนะครับผมหมูปหมดแล้วแต่ว่าแผ่นปอเปี๊ยะนี่ยังหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเพิ่งพอครับอันสุดท้ายนะครับเนาะ แป้งมันแข็งๆไปหน่อยนะนี่เนาะ นี่ครับหมูปหมดละ ห่อได้ประมาณเนี้ย หันก็ครับ งาม เหมือนของชำร่วยเลย นี่นะครับขนมถุงทอง นะฮักนะฮักแบบนี้ครับที่เราเอามาทอด พอมันจะล้ำก็นะครับเนาะ มาล้ำแน่นอนครับ <laughs> จะได้ผมก็ตึงมั่นใจว่าล้ำ <laughs> บื้อเขาก็จะมาทำการทอดกันนะครับผมก้ายแมงวนเนี่ยนะครับ <laughs> มาตอบหัวนี่มันจะตายเลยนะ <laughs> แต่ก็ <laughs> แต่ก็ปวดหัวไงเฮ้ยคนมาตายจะตอมหัวตอมเก้าในเซ็งอะนะ <laughs> ครับจะมาบอกว่าอันเนี้ยแฮมบืดพุ่นนะครับเขาจะมาทอดนะครับเพราะว่าอันเนี้ยตอนนี้เข้ากำเข้ากำลังกาคอนะครับ แฮมบืดพุ่นนะเขาจะมาทอดปอเปี๊ยะนะครับเนาะ เขาจะเอาถุงคุ้มนะครับเอาถุง
โอ้ถุงน้อยเถอะเทใส่ถุงเลยบ่
ห่อ น้อยไป เอาอันนั้นกะ เอาถุงใหญ่ๆนะกะ เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะเอาใส่ถุงคุ้มไว้นะครับแล้วก็เอาไปอันเนี้ยใส่ในตู้เย็นนะครับเนาะ มันก็จะได้มีอายเย็นขึ้นก็จะทำให้แผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยนุ่มขึ้นนะครับเนาะจากตอนนี้มันแข็งเกิกดึกเนี่ย <laughs> แข็งกักดักอ่ะ เนี่ยครับขาวนะครับหันก็ครับ น่ากินก็ครับทุกคนอันนี้ขนาดไม่ได้ทอดเลยนะครับ ถุงทองมาเดี๋ยวเราเอามาใส่ถุงก่อนนะครับเนาะ ใส่ถุงมัดคลุมไว้ ประมาณนี้
เอาไปใส่ตู้
ไป
ตู้บนก็จะ
เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ แฮบบืดเราก็จะมาทอดกันนะครับเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับเนาะได้เวลาตีเขาจะทอดขนมถุงทอง ขนมถุงทองเนาะ <laughs> ปอเปี๊ยะถุงทองก็แล้วกัน <laughs> ผมก็บ่ฮู้ว่าผมจะอู้จะได้นะครับเนาะ มันจื่อยังบ่ฮู้อะ ต้องบอกว่าขนมถุงทอง นี่นะครับผมเอาเย็นมาละ โอเคเดี๋ยวเราก็จะตั้งแก๊สก่อนนะครับผม น้ำมันนักน้อยนะครับ ก็จะร้อนน้ำมันห่อนก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเขามาพอกันนะครับว่ามันนั่นเนี่ย มันจะนุ่มก่อนนะครับเนาะ นี่ โอ้ มันนุ่มเลยนะครับ นุ่มเลยแต่เจ๊าเลย แต่เจ๊านี่แข็งโป๊กเลย เดี๋ยวนี้นุ่มละ เพราะมันได้ไอเย็นจากอันเนี้ยตู้เย็นเนาะครับเนาะ นี่นะ นุ่มหมดละ ตอนนี้ก็น้ำมันก็เริ่มฮ้อนแล้วครับผม มา เดี๋ยวเราจะมาลองใส่สักหนึ่งอันเนาะครับเนาะ <laughs> ปากไหม้ เดี๋ยวเราจะบ่ใจ๊เตื้อเนาะ เดี๋ยวเราจะใจ๊อันเนี้ย อันนี้ให้ก่อนเนาะ <laughs> บ่ได้เอาสติกเกอร์ออกเตื้อเนาะครับเนาะ เอ้ย มาเอาสติกเกอร์กาออกเตื้อ ผมก็บ่หันเนาะครับเนาะ <laughs> บ่ได้ใจ๊เตื้อ เดี๋ยวเราไปเอาออกมาลุ้น มันออกยาก มาครับ เอาใส่ไปลองหนึ่งชิ้นก่อน โอ้ อันนี้นี่ เออ มันจะได้ก่อนฮะ ที่ <laughs> มันจะเป็นถุงทองกันนี่
เป็นกันนี่เหรอ
เออ เป็นถุงอยู่ เป็นถุงอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปเซาะหาจานก่อนนะครับเนาะ เซาะหาจานมาใส่ก่อนนะครับ กำ แป๊บนึงนะครับผม เอาอันนี้ก็ได้ บัดเดี๋ยวนี้ก็เอากระดาษซับมาแล้วนะครับเนาะ นี่เราขอฉีกอันนี้ก่อน ใส่สักสองแผ่นนะครับเนาะ มันจะซับดี นี่นะครับผม สงสัยจะกรอบเพราะงั้นเนี่ยนะ
น้ำมันไทย
น้ำมันฮ้อนล้ำ เราต้องเบาไฟนะครับ ครับ เราก็จะใส่ไปแหม กิ๋นทอดกิ๋นไหม หรือว่าเราต้องทอดแหมน้อยละ
ไม่ค่ะ
ฮะ
แตกละ
อันนี้เนี่ยครั้งแรกนะครับนี่นะ ครั้งแรกเนาะครับเนาะ มันก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราก็บ่ฮู้เนาะครับว่าใบอันเนี้ย ใบขึ้นฉ่าย เออ ใบขึ้นฉ่ายมันจะแตกจะอี้เนาะครับเนาะ เราก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ ตี้แต๊เปิ้นหื้อเอาไปลวกหื้อก่อนนะ ผมว่านะ
ลวกก่อน
เออ อันนี้นี่บ่ได้ลวกนะครับ เก็บสดๆ แล้วก็เอามามัดเลย <laughs> ตี้แน่ๆ นี่น้ำมันเต็มแผ่นนะครับ เนี่ย บ่ได้นี่นะ
ล้าง
<laughs> ล้างขัดแต่เจ๊านี่ บ่ได้นี่น้ำมันเต็มแผ่นเหมาะ แป้งนี่ถ้าบ่รีบเอามาเยียะกิ๋นนี่ ผมว่ามันจะแข็ง แล้วก็มันจะกิ๋นบ่ดีบ่ลำนะครับเนาะ ตอนห่อเสร็จนี่ก็ปันของชำร่วยนะครับ มันเหมือนอันนี้ครับ แผ่นกระดาษเลยครับเนาะ แผ่นนี้นะ แผ่นปอเปี๊ยะนี่เหมือนแผ่นกระดาษเลยอะ เพราะว่ามันได้อากาศนะครับเนาะ คลิปมันก็จะยาวหน่อยเด้อครับ <laughs> เพราะว่าอันนี้ถ่ายทำขั้นตอน แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาจิ้มแหมนะครับเนาะ เออ นี่แม่ครัวได้ทำนะครับ อันนี้แป้งสุกอยู่แล้วเนาะ
แล้ว มันสุกแล้ว
บ่าเดี่ยวนี้เป๋นถุงอยู่นะครับ แต่ว่าบ่มีอันเนี้ย บ่มีสายนี่มัดละ
บางอันก็หลุด
<laughs> สายนี่แตกละ บางอันก็หลุดพ่อง ผมก็เอาอันตี้สมบูรณ์ตี้สุดนะครับ เอามาชิมนะครับ <laughs> เพราะว่ามันจะได้เป๋นขนมถุงทองจริงๆ เนาะ บ่ได้บ่ฮู้หันนะ ตี้ว่าจะได้เยียะนี่นะ <laughs> น่าจะได้เยียะแหมอยู่ แต่ว่าใส่ไส้นี่เป๋นไส้อื่นนะครับเนาะ ตี้บ่ใจ้หมูเด้งอะหยังเอี้ย เพราะว่าต๋อนนี้แป้งมันเหลืออยู่นะครับ พระเจ้าเฮาใส่แล้วมันใส่บ่หมดนะครับเนาะ สีมันเนียนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มไก่นะครับผม แล้วก็น้ำจิ้มมายองเนสตี้เฮามีนะครับ น้ำจิ้มนี่นะ ซอสมายองเนส <laughs> จากตี้เป๋นคนบ่ค่อยอู้นะครับ เวลาได้อู้มันก็จะประมาณนี้ครับเนาะ <laughs> แต่ครับ แต่เมื่อนี่เจใครชอบอู้จะได้นะ เพียงมาได้อู้แล้วก็จะประมาณเนี้ย วันนี้คนชิมมาหลายคนนะครับผม <laughs> วันนี้คนชิมมาหลายคนนี่ครับ คน เดี๋ยวเราก็ลองจัดผ่อนะครับเนาะ จัดเอานะ เอาขนมถุงทองเอามาใส่นะครับเนาะ มา เอาแผ่นซับน้ำมันวางไว้ก่อนดีกว่าครับ มันถ้าจะดีกว่า เพราะว่าน้ำมันมันยังออกบ่หมดเลยอะ รอแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเรามาวาง วางเป็นแนว ไม้ไหม นี่ครับทุกคน โอ้ <laughs> ประเดี๋ยวนี้คนบ่ได้เยียะนี่ อันก็เหี่ยเต้าเม็ดบ่แข้งบ่เสียนะครับ พอ <laughs> คนเยียะละครับ นี่รอ
กินอยู่
<laughs> กินอยู่ ปากจ้วงอยู่ เดี๋ยวอยู่นะครับผม ตอนนี้นะ มันสามารถถ่ายได้เจนนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวแหมสองขยักเฮาก็จะเยียะหมดแล้วนะครับเนาะ แหมสองขยักอันน่ะ <laughs> เดี๋ยวผมพอครับ นี่เลยครับผม นะครับ เหลือมานะครับผม ทอดแหมกำก็แล้วละ อดใจ๋รอครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมขนมถุงทอง หน้าต๋าตี้แบบว่าเหมือนของชำร่วย ผมว่ามันจะลำก่อนะครับเนาะ เดี๋ยวผ่อว่ามันจะลำก่อ ยักสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ กำนี้นะ อันนี้นี่ก็คือว่าแต่เจ้านี่ทดลองนะครับ <laughs> ทดลองพับนะครับ แต่เจ้านะ เออ มันพับเข้าพับเข้า รู้สึกว่ามัน พับมันยาก แผ่นแป้งมันบ่ค่อย อันเหรอ แป้งมันบ่ค่อยติดกั๋นนะครับเนาะ แป้งของปอเปี๊ยะนี่มันกรอบนะครับเนาะ มันเลยบ่ค่อยติด ตลกเนี่ยครับ <laughs> เอามาโกนแล้วลืมเลย ลืม พอเพียงมาหันกำ เอ้า อันนี้ปากใหม่เนี่ย บ่ได้แกะอันเดียวนะ บ่ได้แกะกาวเอาเปียะ เลี้ยงลูกน้อย อันเนี้ยมันก็จะเบลอๆ หน่อยนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ รอบสุดท้ายก็แล้วแล้วครับเนาะ เอาใส่ปุ้นเลย ใส่ถ้วยปุ้นเลย เออ ใส่แก้มเลย นี่ครับ ผมลงไปเอาน้ำจิ้มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องลงไปเซาะหาน้ำจิ้มไก่ก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ได้น้ำจิ้มไก่มาแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ซอสมายองเนสนะครับเนาะ เนี่ยครับ เราจะมาลองดูนะครับว่าสามอย่างเนี่ย ถ้าเราเอามาจิ้มขนมถุงทองนะครับ ว่าอันไหนมันจะลำกว่ากั๋น ไป เดี๋ยวเรามาลองดูครับ เราก็ใส่ประมาณนี้นะครับเนาะ ซอสอันแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอันเนี้ยใส่มายองเนสก่อน นี่เราใส่ซอสสีส้มกับน้ำจิ้มไก่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ซอสสีขาวเข้ามานะครับเนาะ เออ สีขาว สีครีม มา อันนี้เป็นซอสมายองเนสเหมือนกั๋น แต่ว่าเป็นสีขาว ประมาณนี้ กั๋วมันบ่ลำนะครับเนาะ <laughs> ผมจะเซาะหาอันตี้งามตี้สุดนะครับเนาะ เอามาจิ้มนะครับ นี่ อันนี้สวยงามตี้สุดละ ผมว่านะ เพราะว่ามันมีครบเลยนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาจิ้มน้ำจิ้ม ลองน้ำจิ้มไก่ก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าอันไหนมันจะลำตี้สุดนะครับเนาะ เนาะครับเนาะ นี่มันติดปากครับ ผมบ่ฮู้ว่าผมจะเอาออกจะใดนะครับ มา เดี๋ยวเราจะลองจิ้มดู นี่นะครับทุกคน เยิ้มๆ เลยครับ นะครับ รสชาติดีครับผม ดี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  แป้งก็นุ่ม แล้วก็อันหยังวะ ไอ้หมูก็นุ่มนะครับเนาะ น้ำจิ้มตี้สองนะครับเนาะ อันตี้งามตี้สุด แล้วก็ครบตี้สุด มาจิ้มอันนี้ก่อน อันนี้เป๋นน้ำจิ้มมายองเนส ตี้สำหรับไว้จิ้มเฟรนช์ฟรายนะครับเนาะ เราจะจิ้มหนักๆ เลย เพราะน้ำจิ้มอันนี้ผมมัก ครับทุกคน เยี่ยมๆ เลยครับ ปากเสียหิวมาแล้ววันนี้ เดี๋ยว มาครับผม นี่ จิ้มน้ำจิ้มมายองเนสนี่ บ่ค่อย บ่เปิงเต้าใดนะครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มสีขาวผ่อเนาะ จิ้มสีขาวผ่อ ว่ามันจะลำก่อเนาะครับเนาะ นวลสวยงามเลย จิ้มสีขาวผ่อเนาะครับเนาะ ว่ามันจะลำก่อ สรุปแล้ว ซอสนี่ ซอสมายองเนสตึงสองอันครับ บ่เข้ากั๋น <laughs> น้ำจิ้มไก่ลำตี้สุดละ น้ำจิ้มไก่ลำกว่า เพราะมันเอี้ย <laughs> ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาไปสู่เปิ้นก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าอันเนี้ย เนี่ยนี่เอากิ๋นกั๋นหลายคน <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย